สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องเดิมนะครับ ตัวของ Robinhood นะครับ เขาบอกว่ามี สิบ โซนที่โดนเยอะสุดนะครับ สำหรับที่โดนแบนเรื่องกับตัวของแอปพลิเคชันโกงนะครับ โซนแรกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความอยู่ในกลุ่ม ไลน์นะครับ เมืองสมุทรปราการนะครับ เมืองนนทบุรี อันดับสามทุ่งคุ โห อันนี้ก็เป็นสามจุดที่แบบพีคๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโรบินหรือไลน์แมนกดยากทั้งนั้นนะครับ มีอันดับสี่ดอนเมืองนะครับ อันดับห้าปากเกร็ด บางบัวทอง บางใหญ่ ธัญบุรี โอ้โห ธัญบุรีนี่โซนทาง อ่า ธัญญะก็น่าจะเป็นทั้งแต่คลองสองคลองสามธัญญะขึ้นไปนะครับ บางนาสายไหมก็ติดนะครับ แถวใกล้ติดบ้านเฮียนี่ก็กดยากเหมือนกันช่วงหนึ่ง โอ้ยากยิ่งไอตัวคลองถนนนะ บรรลัยเฮียยากยากชิบหายไปอยู่ช่วงหนึ่ง ท้อต้องไปวิ่ง Shopee อ่ะ <laughs> ไปวิ่งไลน์แมน ช่วงนี้ก็วิ่งแต่ไลน์แมนนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องอุทธรณ์นะสำหรับคนที่โดนแบนนะครับ เพราะรายชื่อที่ถูกปิดระบบถาวรก็มาจากคนทำและขายโปรแกรมโกงให้คุณนั่นแหละนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับ คนที่ถูกแบนทั้งที่มาจากสถิติและการปฏิบัติงานของแต่ละคนที่ผิดเงื่อนไขของบริษัทไม่จะสาเหตุจากการโกงจากจากโปรแกรมโกงหรือการกระทำที่ผิดต่อระบบการทำงานของแอปก็โดนเช่นกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้คำสุภาษิตอยู่คำนึงก็คือว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน มันยังใช้ได้ตั้งแต่ในอดีตถึงณปัจจุบัน ถูกไหมครับ คือคุณไปทำกับแอปอื่น แอปนั้นอาจจะไม่ไม่ทำอะไรก็อาจจะเป็นการแบนคนใช้ไปนะครับ เรื่อยๆ คนที่ขายก็ขายไปนะครับ แต่ณวันหนึ่งคุณมาทำอีกแอปหนึ่ง ซึ่งแอปนี้เขาก็มีมาตรการของเขานะครับ แล้วเขาก็ทำให้เห็นแล้ว มันอาจจะกลายเป็น Robinhood Model ก็ได้ ก็อย่างที่เฮียเคยพูดอยู่คลิปหนึ่งว่า อยากให้มีสมาคมจัดตั้งสมาคมขึ้นมานะครับ เกี่ยวกับฝั่งของแอป Delivery นะครับ หรือแอปสั่งอาหารขึ้นมาเพื่ออ่าพูดคุยกันเรื่องพวกนี้ เพราะว่าพวกนี้มันมันทำให้สภาพสภาพจิตใจของคนที่วิ่งงานโดยกดงานปกติโดยใช้มือกดเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แอปอะไรช่วยเหลืออะไรเลย กลับมีความที่ท้อแท้แล้วไม่อยากวิ่ง กลับไปต้องไปบ่นให้คนนู้นฟังคนนี้ฟังบ่นแล้วยิ่งบ่นไปมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ บางคนนี่บ่นจนแบบไปล่อซื้อก็มีนะ ก็มีและไอ้พวกนั้นก็มีการข่มขู่นู่นนี่นั่นก็มีนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย พวกนี้มันสามารถสืบได้เห็นไหมว่าโรบินฮูดก็ทำการสืบได้แล้วก็มีการ เหมือน ล่าสุดนะครับ เอิมไม่ได้แคปไว้นี่หว่าล่าสุดเหมือนมีทาง อ่ากลุ่มน่าจะเป็นในตัวของ Facebook นะครับกลุ่มเขาคุยกัน ว่าอ่าตอนนี้ ตำรวจนะครับตำรวจที่ไซเบอร์เนี่ยเขามาถึงบ้าน นะครับมีนู่นมีนี่มาพร้อมเลยกำลังโดนทางตำรวจไซเบอร์ไปจับไป นะครับก็มีทางช่อง เจ็ด เอ็ม สอง แกงก็ส่งข่าวว่า อ่า ร้านตู้อยู่ร้านหนึ่งก็โดนนะครับหัวใจระดับหัวจ่ายทั้งนั้นเลยนะครับก็คือคนขายนั่นแหละนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็สืบได้จากหลายๆอย่างคือการสืบเนี่ยเขาคงไม่นำมานั่งบอกเราว่าเขาสืบจากอะไรข้อมูลเนี่ยเขาเป็นก็ก็เป็นข้อมูลที่ทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขา หาข้อมูลเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะถูกโยงไปเรื่อยๆนะครับยิ่งการโอนเงินผ่านบัญชีเนี่ยก็จะสืบได้เลยว่าอ่าถ้าคุณโอนผ่าน เอส ซี บี เนี่ยสืบง่ายแน่ๆขอข้อมูลง่ายไม่ยากก็ เอส ซี บี ดึงมาก็รู้ว่าคนนี้โอนไปคนนี้คนนี้โอนไปคนนี้และไอ้คนนี้ชื่อคนนี้ ที่มีชื่ออยู่ในธนาคารไทยพาณิชย์แล้วมีการโอน จำนวนเงินเท่านี้บาท ในระยะเวลาประมาณเท่านี้และวันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันจะถูก สืบกับสถิติ จากประวัติได้ว่า น่าจะใช่แล้วก็สืบจากอะไรหลายๆอย่าง ไอ พี นู่นนี่นั่นโอ้มันสืบได้หมดเลย นะครับอย่าคิดว่าเขาทำไม่ได้นะครับก็อย่างที่บอกครับว่า ถ้ามันไม่ไหวงานมันน้อยจริงๆแล้วได้ไรเดอร์มันเยอะจริงๆเนี่ยก็ลองไปวิ่งแอปอื่นบ้างเพราะช่วงนี้เฮียก็ไปวิ่งไลน์แมนซะส่วนใหญ่ นะครับ Shopee ก็ไม่ค่อยได้วิ่งเพราะว่าโรบินก็งานน้อย นะครับอันนี้ก็โรบินก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขาทำจริงๆนะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเนี้ย เวลาเขา ไป จับกุมหรืออะไรพวกนี้ถ้าเขาไม่ได้เรียกนักข่าวไปเนี่ยมันจะไม่มีการออกข่าวเลยมันก็จะรู้จักวงในอย่างเงี้ยแหละ นะครับที่จะมานั่งบอกกันบางคนก็บอกปั้นกระแสบ้างแหละนู่นนี่นะ อย่าลืมนะครับถึงเวลาพวกนี้ เวลาคุณเดินโดนดำเนินคดีเนี่ย คุณก็เดียวดายหน้าบัลลังก์นะไม่มีใครช่วยคุณได้ ถ้ามันทำจริงๆสุดท้ายแล้วอะ มีคำหนึ่งของชูวิทย์ก็คือสู้ติดแน่แพ้ติดนาน เท่านั้นเอง เขาอาจจะ ดำเนินคดีกับอีกหลายๆคดีก็ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้เขาตั้งข้อหาอะไรบ้าง มันขึ้นอยู่กับตำรวจเลยนะครับที่จะปรึกษากับทาง บริษัทแล้วก็ทนายว่า เราสามารถตั้งข้อหาเขาได้อะไรบ้าง หลักฐานหนาแน่นแค่ไหน อันนี้หนาแน่นแน่นอนเพราะว่าตามจับขนาดนี้ นะครับวันนี้ก็มาพูดคุยแล้วกันว่า บริษัทไม่นิ่งดูดายแต่บริษัทต้องใช้เวลาในการเก็บข้อมูล กว่าจะสืบถึงตัวต้นตอจริงๆนะครับอย่าลืมนะครับคนที่พวกนี้แอปพวกนี้มันมีลิขสิทธิ์ทั้งนั้น นะครับอย่าลืมถ้าสมมุติว่าเฮียเป็นคนหนึ่งที่ ทำคอนเทนต์แบบนี้แล้วมีคนเอาคลิปเฮียเนี่ย ไปปล่อยใน แพลตฟอร์มอื่นหรือแพลตฟอร์ม YouTube ด้วยกันแล้วไปหารายได้เนี่ย เฮียก็มีความรู้สึกว่าเออกูพูดกูพูดอยู่ตลอดเวลากูพูดให้ฟังนู่นเนี่ยแต่มึงเอาไปหารายได้อันนี้คือลิขสิทธิ์ของเฮีย หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเออมันก็ไม่เห็นอันนี้แปลกอะไรใช่ปะแต่อย่าลืมนะครับอันนี้คือลิขสิทธิ์ของของช่องของแต่ละช่อง การละเมิดลิขสิทธิ์นั้นก็มีความผิดอยู่เหมือนกัน นะครับอันนี้พูดในแง่ เปรียบเทียบให้ฟังนะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่อง AminTV ให้เฮียตี๋นะครับสวัสดีครับ